สวัสดีครับมาพบกับช่อง Macronoz Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับมาผมวันนี้เดี๋ยวเรามาเปิดกาชากันดีกว่านะครับบอกได้เลยว่าทั้งเกลือก็มีทั้งมือทองก็มีเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยบอกได้เลยว่าบันเทิงและฮาอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผมแต่ก่อนไปรับชมคลิปกันนะครับผมเราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราครับร้าน MARU SHOP นะผมร้านรับเติมเกม Line Rangers ราคาถูกราคาดีคุ้มค่าปลอดภัยแน่นอน 100% บริการดีด้วยนะครับผมใครสนใจอยากจัดลิงก์อยู่ใต้ description นั่นเองนะครับผมมาเปิดกาชาไอดีทางบ้านคุณอิเรน่ากันดีกว่า มาครับเพิ่มโอกาสบราวแสงตัวใหม่บราวอัศวินมาถึงครับ249ใบจัดไปก่อนเลย1รอบภาษาไทย มารอบที่1ครับผม ออกมีเฮ ออกมีเฮ และเจ้าตัวบอกวันนี้ต้องจบด้วยยังไงดี จบเลยป่ะโอ้โห1ใบไปก่อน1รอบไปก่อน1รอบไปก่อนนะ249ใบดูซิจะเสียสักกี่ใบ เจ้าตัวไม่อยากให้เกิน150ตัวด้วยนะไปต่อแชมเปญเอาเงามาแล้ว เงาแห่งความหวังไม่มีแล้ว เงาแห่งความเกลือมาแล้วสูตร original by Macronoz เปลี่ยนภาษา มาภาษาจีนกันเลยจัดต่อเนื่องกาชาต่อต้องมาแล้วไหมยกเลิกหนึ่งทีกดทีเผลอไปแล้วกัน ออกคือจบเลย นะเวน่าบอกเฮเฮเลย ได้เฮเปล่าหรือจะได้เกลือต่อไปยังไงดี ปั๊บ เบาเหมือนกันเกือบตกใจแล้วเห็นถืออะไรยาวๆเป็นขลุ่ยนะไม่ใช่หอกไปต่อ หอกมาหน่อยไหมโอ้โหบราวอีกแล้วครับผมบราวมาเยอะเหลือเกินไปต่อ มาไม่ต้องหยุดโอ้โหเบาอีกแล้วเว้ยทีมันมีเว้ยถ้าทีมันกำลังมา บราวไหมโอ้โหยัง ไปต่อครับแบบรัวๆครับจังหวะนี้ ป๊าบบราวอีกแล้วถือครุยไปแล้วครับผม <laughs> โอ้ยตายตายตายไปใช้ F ดีกว่าโอ้โห เอ้ยแต่มีไอ้สามหน่อนี่น่าจะดีนะเขียวๆเนี่ย ป๊าบป๊าบป๊าบโอ้ มี7มาแล้ว มีเลิกมีชัยเปิดไปเลย1 2 3 4 5ไป ต้องมาแล้ว บราวอัศวินจะได้ไปดีผมต่อในช่วงที่ยังไม่เกลือแบบนี้ ยังไงดีข้ามไปแล้วกัน ไปต่อเนื่องครับ มาต้องต่อเนื่องแล้วจังหวะนี้ป๊าบ เดดแมชชีน ไปต่อป๊าบ หมดไปแล้ว40ใบไม่เห็นแม้แต่เงา ยกเลิก1ยกเลิก2ยกเลิก3ยกเลิก4 5 6 7ครั้งปฏิหารกดที่8แหวกแนวครับ7ครั้งปฏิหารแบบแหวกแนว เพิ่มอีก1ที มา กราบอ้อนวอนโอ้โหบราวจริงๆแต่ไม่ใช่บราวอัศวินไปต่อเฮ้ยบราวมันเยอะเว้ยบราวมันเยอะเว้ยโอ้โหไม่มีบราวแล้วไปโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวผิดตู้วะเนี่ย เอ๊ะก็ถูกตู้นะ ก็ถูกตู้นะ ไม่น่าไหวแล้วไม่น่าไหวภาษาจีนไม่น่า work ไม่น่า work แล้ว ไม่น่า work หนีโยกย้าย อพยพ ก่อน มาญี่ปุ่นชอบใช่ไหมมาญี่ปุ่น ตอนนี้เป็นลีโอนาร์ดร่างธรรมดา ตาเมื่อกี้เป็นภาษาจีนในร่างลีโอนาร์ด hyper ดูดิลีโอนาร์ดธรรมดาจะช่วยเราได้หรือเปล่า ยกเลิกหนึ่งทีกดไปเลยสูตร original ครับผมสูตรดั้งเดิม back to basic ยังไงภาษาญี่ปุ่นยกเลิกหนึ่งทีแล้วมาเลยไหม มาเลยไหม ยังไงยังไงปั๊บ ไปก่อน1 2 3 4 5 6 7ครั้งปาฏิหาริย์ไป ยังไง7ครั้งปาฏิหาริย์มาเหอะ มาเหอะ ข้ามเลยแล้วกัน ผิดตู้หรือเปล่าพี่ ไม่ใช่ตู้ 9.5 4 5ไปเราถัดมาต่อเนื่อง ป๊าบ อีหยังวะเนี่ยไปพึ่งกระชาเอฟแป๊บ อุ้ย7มาเลยเหรอ7มาเลยไม่ต้องยกเลิกดูกดไปเลยแล้วกันข้าม มูนฮีโร่มา เอาละตอนเนี้ยเสียวสันหลังวาบแล้ว จัดไปจะ100ตัวแล้วยังไม่เห็นเงาเลย โอ้โหรอบนี้น่าทางจะเดือด บราวอีกแล้ว1 2 3 4ป่ะ เฮ้ยมันต้องมาแล้วมันต้องมาแล้วมาถึงเวลามาได้แล้วมั้งเพราะว่าจ่ายไปเยอะแล้วนะตอนแรกก็อยากให้จ่ายเยอะเหมือนกันแต่ว่า จ่ายเยอะแล้วนะออกได้แล้วล่ะพอแล้ว โอ้โหยังอีกเว้ยยังอีกเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องถึงคิวเรานะเพื่อน คือออกให้เขาเร็วๆหน่อยก็ได้นะเอาจริงๆ <laughs> คิวผมคิวถัดไปนะไม่ใช่อะไร มาได้แล้วโอ้โหบราวอีกแล้วเว้ยบราวอีกแล้วโดนหลอกจริงๆว่ะ โดนหลอกจริงๆ ยังไงพระราชาเจมาเผื่อออกพระราชาใช่ไหมสั่งอัศวินให้ออกมาหน่อยได้ปะ สั่งอัศวินออกมา ไปลง dungeon เดี๋ยวนี้ ไปเจ้าอัศวิน ราชาเจมสั่งได้เปล่า สั่งได้ไหม ยังไง โอ้ลุ้นตัวโกงกันตอนเนี้ย มาไหมโอ้โหมาแบบ2ตัวเบิ้ลเลยตัวที่ไม่ได้อยากได้เลยเอาแล้วคุณเดียน่าเอาเรื่องแล้วไงล่ะจังหวะนี้บอกเลย มีเรื่องแล้วจะครบ150ใบที่เป็นขีดจำกัดละ ยังไงดี ยังไงดีปั๊บบราวอีกแล้ว1 2 3 4 5 6 7ไปต่อ อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยยังมีตัวเหลืออยู่ ยังไง ยังไงเซ อาปากแล้ว มาเลยเป้ามาคือว่าโอ้โหยังว่ะยัง ไม่มายังไม่มายังก็เปิดตู้ 9.5 ปีเลย โอ้โหเกินไป มีในตู้หรือเปล่าเนี่ย หลอกลวงหรือเปล่าฮะเกียม กบโผล่พ้นจากน้ำอ้าปากแล้วกดเลยละกัน แกะเจ้าเสน่ห์ แต่ละตัวพระเจ้ามาเหอะ จะครบแล้วนะพี่โอ้โห ตึงๆ ตึงๆอย่างนี้ไม่ work ไม่ work อีกแล้ว ไม่ work ต้องหนีต้องหนี โอ้โหทำไมมันออกยากออกเย็นเหมือนกันเนี่ย เกาหลีบ้างเกาหลีเกาหลีเผื่อจะโชคดีในเกาหลีนะไป อะไรเอ่ยมูนไฮเปอร์ยังไม่ได้ลองอ่ะเปลี่ยนไปเรื่อยเลยตอนนี้มาครับภาษาเกาหลีมาต่อกันดีกว่าในเมื่อจีนไม่ออกญี่ปุ่นไม่ออกไทยไม่ออกมาเกาหลีครับที่พึ่งสุดท้าย ก่อนจะกลับไปวนภาษาไทยใหม่อีกหนึ่งรอบยกเลิกหนึ่งทีกดเลยละกัน ไป ยังไงคราวนี้ใจเย็นๆและนะโมนะโมตัสสะนะโมตัสสะนะครับผม ภาวนาภาวนาออกเถอะ ออกเถอะ ออกเถอะโอ้โหขอบคุณครับอาริติกิแดงเฉียบมาเลยไปต่อ ยังไงซิ ข้ามไปแล้วกันโอ้โหบราวอีกแล้วครับท่าน 4 5 6 7 8 9 9ครึ่งเอา ครบรอบ 9.5 นะไหมยกเลิก9ทีกดทีที่9ครึ่ง ยังไง ได้มา สูตรนี้ได้เปล่า ครบรอบ9ปีมาโอ้โหนึกว่าจะมาเลย เอ้ยมันออกยากออกเย็นจังเลยอะ หนาวแล้วเนี่ยตอนนี้หนาวสันหลังแล้ว เอาแล้วไง เฮ้ยมันจะไม่ออกเลย มันจะไม่ออกจริงดิ ออกยากจังเลยอะ เฮ้ย ไม่ออกเลยเหรอโอ้โหมูดุริยางก็มา ไป ตัวอีกรอบ มาครับมา ลุ้น100 ใบแล้วนะต่ำกว่าหลักร้อยแล้วนะเพื่อน จะไม่ออกจริงเหรอ หลักร้อยอ่ะโอ้โหโคนี่สโนว์บอร์ด มาครบทุก everything ไม่อยู่แล้วต่างประเทศกับไทยดีกว่าไปไอดีหัวหน้าอยู่ประเทศไทยดีกว่า อุ้ย โอ้ผมรู้แล้วจะเรียกไอ้ตัวนี้ว่าอะไรดี หลายคนอาจจะเรียกบาวอัศวินใช่ไหมผมเห็นอย่างนี้แล้วผมนึกถึงอย่างหนึ่งบาวร้านตัดผม <laughs> ฉายาบาวร้านตัดผม <laughs> ได้ไหมผมว่าได้นะบาวร้านตัดผม <laughs> ถ้ามีสีแดงนี่ใช่เลยเสียดายมีแค่สีฟ้า <laughs> เรียกซะเสียเลยนะ <laughs> มาภาษาไทยไป อีก600บี้จากคุณอีรนาครับตั๋วบอกให้หยุดแล้วแต่จัดทางด้านของรูบี้ต่อไปเลยรออะไรกดไปเลยแล้วกัน ยังไง ถ้าร่างทองออกเนี่ยผมต้องไปนั่งหาร่างทองเพื่อสุ่มนะเนี่ย ยังไงดี300รูบี้แรก จะมาและจบนะที่นี้เลยไหมจะได้ไม่เจ็บมาก ตัวแรกโคนี่ไปก่อนตัวถัดมาบราวเหมือนกันแต่ไม่ใช่ไปต่อโอ้โหเจมตำนานจริงๆไปต่อโอ้โหบาวแบบก๊อปปี้วางไปต่อโอ้โหมูลเก่าเก่าดาบองเพชรมาโอ้โหเอ็ดเวิร์ดเลดแคปเรียบร้อยครับผมจุกๆกันไปรอบแรก พร้อมไว้อะไร3วิช็อตนี้เพิ่มโอกาสได้รับบราวและมูล ก็เพิ่มอยู่นะ2 3 4 5 6 7 8 9สูตรใหม่ไปย่อย ย่อยไป1ชิ้น ย่อยแล้วนะกลับมาเปิดกาชาแล้วก็ยกเลิกอีก9ทีเอา1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็กดฝั่งนี้โอเคป่ะ ดูดิ สูตรในตำนาน จะมาไหม จะมาไหม ปั๊บ เจมรถศึก ถัดไป มือกีตาร์มูลอยู่ในตู้ 9.8 ไปเหรอมาทำไมวะเนี่ยไปต่อโคนี่เทพีวีนัสไม่เอา เรือเป็ดไม่เอาโอ้โหมูลมาแล้วไม่ใช่ดิมันต้องเป็นราวสิว่าอัศวินเหมือนกันไปเรียกเพื่อนมาสิไปเรียกหัวหน้าคุณมาหัวหน้าอยู่ไหนโอ้โห จุกจุกกันไปนะอีก600บี้สุดท้ายยกเลิก1 2 3 4 5 6 6และ6แล้วไปย่อยบ้างเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนเป็นสูตรเป็นสูตรมากลับมาที่กาชาแล้วยังไงต่อ ยกเลิก1ยกเลิก2 3 4 5 6 7ไป7ครั้งปาฏิหาริย์เวอร์ชันอัปเกรดโอ้ออกยากโอ้เย็นยื้อเนี่ยเสียไปก็150ตัวไอ้รูบี้ไปอีกยังไม่ออกอีก เกินไปเปล่าโอ้โห โรบินฮูดไปเรียกอัศวินเฝ้าราชวังมาหน่อยดิ ราวเด็กประถมยังไม่โตหรือเปล่าเนี่ยเป็นเด็กอยู่ป่ะ หนังม้วนฟิล์มให้มันตู้ 9.5 หรือเปล่าในแต่ละตัว ฮะ โอ้โหจุกนะเนี่ยโอ้จุกจริง จุกจริงอะไรจริง จะร้องไห้ โอ้ร้องไห้จริงนะเนี่ย กดเลยละกันทีเผลอเกมเป็นไงได้ผลเปล่าได้ผลเปล่า ล้อหลอกล้อหลอกล้อหลอกที่เผลอที่เผลอเป็นไง last chance แล้วนะ ด้วยรูบี้ใน Android เนี่ยหมดแล้วนะพี่ นักบูสไซมอนไปต่อรถเข็นเด็กน้อยไปต่อลูกเสือเมอรี่เฮ้ย7ล้วนๆเลยว่ะโอ้โหก๊อปปี้วางมาเลยร่างอัปเกรดก็มา อัปลักษณ์มง ผู้มีข่าวมูลไม่เอาโอ้โหไม้ยังตามหลอกหลอนจากเดือนที่แล้วไปต่อโอ้โหหมดแล้วเรียบร้อยไม่ได้อะไรเลย มาถึงเวลาไปเก็บตั๋วมาทุกอย่างเท่าที่จะหาได้แล้วนะส่วนสเตตวิ่งค่อยว่ากันมี120ใบ ภาษาไทยก่อน ขอเปิด F แป๊บหนึ่งเพื่อความใจชื้น ของเราเองปั๊บ เอลิน เจียว แชมป์โลกสไตล์มูนักทองเวหา7ดาวมาว่ะ7ดาวมาและจะโดนหลอกหรือเปล่าต้องลองของกันหน่อยยกเลิกหนึ่งทีกดเลยละกัน ไอดีตัวเองขอระพี่ได้โปรดนะโมนะโมนะโมออกทีเถอะ นะได้โปรดขอแบบบาวร็อกได้ไหม5ใบมาเลยนี่ผมเพิ่งเข้าเดือนโตเกียวรีเวนเจอร์หรือเปล่าคุณนะภาพนี้เดจาวูหรือเปล่าอะไรวะเนี่ยตัวซ้ำอะไรวะเนี่ย ไม่เอาไม่เอาไปต่อไปต่อมาทำไมวะเนี่ยไปไปไปมาเหอะ10ตัวก็ได้เอาแบบเบารกอ่ะ5ตัวออกได้เปล่า ได้ไหม10ตัวก็ได้ ขอหน่อยเถอะอริสราชินีแห่งดวงใจใจใครวะเนี่ยไม่เอา ไปต่อ4 5 6 7ครั้งปาฏิหาริย์ไปโอ้โหเอาแล้วไง ตัวยิงน้อยๆอยู่ไม่ค่อยจะมีด้วย หยาบแล้ว เริ่มจะหยาบ ออกได้ปะโอ้โหสาลี่มาละคัด ไปแล้ว3ดอก อ่ะอีกสักดอกแล้วกันอีกสักดอก อีกสักดอกไป เพราะว่าไอดีหลักนี่รู้ๆกันอยู่ว่าไม่ถูกกับภาษาไทยมากๆยังไงดีโอ้โหไม่ถูกจริงๆไปไปไปโยกย้ายสายสะโพกไปภาษาที่เรารักดีกว่าจีนกับญี่ปุ่นได้โปรด เฮ้ยบาวร่างธรรมดาน่าสนใจอันนี้น่าสนใจมาภาษาจีนต่อ อันแน่นึกว่าจะกดกาชา FC เราไม่กดลงยกเลิกหนึ่งทีไปเลยที่เผลอ รอบที่5 ภาษาจีนบราวร่างธรรมดา ยังไงดี ผมต้องดีใจไหม เฮ้ได้ตัวใหม่แล้วอ่ะต่อ ข้ามข้ามข้ามอย่าไปสนใจตัวเมื่อกี้อย่าไปสนใจมัน ไปต่อไปต่อ ปาบโอ้โหอัศวินมาแล้วมูนเอามาทำไม มาเฮ้อนะ ขอพักผ่อนบ้างได้ไหมเหนื่อยทุกเดือนเลย ขอพักผ่อนหน่อย พักตัวเหอะจะได้จบ จบเหอะ ไป7 ครั้งบริหารไปต่อ เริ่มเหนื่อย ตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้ว เฮ้ยมันจะไม่ออกจริงเหรอ ขอเหอะได้โปรด นะได้โปรดเถอะเกม8 ดาวออกเยอะจริงเพิ่มเรท8 ดาวชัวร์เลยแต่ว่าไม่ใช่ตัวใหม่ไง โอ้โห ตึงๆเอาแล้วเริ่มมีลางไม่ค่อยจะดี อ้าว แววมันมา แววมันมาว่าต้องมกราหรือเปล่าเนี่ย ไม่มั้ง บอสเคมาตะไบวะเนี่ยโอ้โห8 ดาวเยอะจัดๆโอ้โหไปต่อ เครียดเลย เจออย่างนี้แล้วไปไม่เป็นเลย มาเหอะ โอ้โหเสร็จดาวมาแล้วไม่อยากได้เว้ยทรงแบบนี้ มันออกแล้วเราต้องหนีใช่ไหม ไปมันออกแล้วเราต้องหนีแล้วภาษานี้ออกแล้วเราต้องเปลี่ยนกบบินอัลตรา นี่ตั้งแต่เปิดหน้าโหลดมาเปิดมาหลายครั้งแล้วนะไม่ซ้ำหน้ากันเลยนะหน้าโหลดเนี่ยตอนเนี้ย แน่ๆคิดว่าเราจะเปิดดิสูตรเดิมและการยกเลิกหนึ่งทีกูไปเลย มายังไง ขอเหมือนเมื่อกี้ได้ไหมแต่ขอเป็นราวอัศวิน ให้ได้เปล่า ให้ได้เปล่าโอ้โห จบจบ จบจบกันไป เดือนนี้เหนื่อยแล้วเหนื่อยแน่ๆมั่นใจเลยว่าเหนื่อยแน่ๆโอ้โหแต่ละตัว โอ้โหแล้วตัวสุดท้ายด้วยเมื่อกี้นี้1 2 3 4 5ไปกดช้าๆหน่อย ให้เวลาทำใจแป๊บหนึ่ง ขอเวลาทำใจ ได้โปรดเฮ้ยโอ้โห มาแล้ว โอ้โห สุดยอด เยี่ยมรอดแล้วเว้ยโอ้โหรอดแล้วรอดแล้วในที่สุดไอ้นี้ตัวเองมาแล้วโอ้โหรอด60ไฟขอบคุณมาก รักภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นสุดๆไปเลยเดือนนี้มาครบ2ตัวด้วยโอ้โหยิ้มเลยแบบนี้ยิ้มเลยสำหรับวันนี้ก็มาเปิดกาชากันประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย